No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่นไลน์เรนเจอร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นสายยื้อ แล้วก็ไปล่าจอมโจรคิดนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับเป็นจอมโจรคิดร่าง ultra นะครับเลเวล 145 นะ ก็ผมก็จะไปลุยกันเลยนะครับเลเวลของเขาก็ประมาณยู ultra 32 กว่าๆนะครับ ก็จะชนะหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่าก็มาดูกันเลยนะครับ มาครับผมก็ปล่อยตัวชนออกไปตามด้วยชูนะครับ เพื่อจะได้เสริมไม่เสริมนะครับ เสริมความ หลบหลีกนะครับ โอ้โหถ้ากดโล่มาผมก็กดน้ำแข็งเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ถ้าเขากดน้ำแข็งมาผมก็จะกดโล่นะครับ อ่ะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ยคือแบบ นานๆทีได้แบบเล่นแบบสายยื้อกับเขาสักทีนะครับ แต่ก่อนผมก็เล่นยื้อนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็คือผันตัวมาเล่นสายอัดป้อมดีกว่านะครับ เพราะว่า มันสบายนะครับ มันเล่นง่ายแล้วก็ กินเวลาได้แบบ ไม่เยอะเหมือนสายยื้อนะครับ แต่ถามว่าความสนุกเท่ากันไหมไม่เท่านะครับ เล่นแบบยื้อเนี่ยแบบสนุกมากกว่านะครับ แต่ถ้าว่าอัดป้อมเนี่ยมันเร็วนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกมแบบรวดเร็ว ไม่ค่อยมีเวลาว่างกว่าจะเข้ามาตี PVP stage พิเศษอะไรอีกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันกดโล่ผมก็กดน้ำแข็งเลยนะครับ ก็ รอสักครู่ครับอีกไม่นานนะครับ ผมก็ตีคนไทยด้วยกันนะครับ ถ้าเจ้าของคลิป เอ้ยไม่ใช่เจ้าของคลิปดิ ถ้าเจ้าของ ID ดูอยู่ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ต้องขออภัยหรือเปล่า หรือผมจะแพ้เนี่ย ไม่น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่ามาอยู่หน้าป้อมแล้ว โอ้โห พูดปุ๊บก็โดนพัดกลับเลยนะ ผมก็จะพัดไปเลยนะครับ คือตั้งแต่เล่นมา ต้นคลิปนะครับ ยังไม่โดน skill ของจอมโจรคิดเลยนะ ไม่รู้หายหัวไปไหนสงสัยคงจะโดน skill ของ <laughs> อะไรวะโกแชมเปญจนตายหมดเลยมั้งครับ <laughs> ออกมาไม่ทันผมกดคูณ2เลยนะ จะได้เพิ่มความเร็วนะครับ จะได้รีบจบเกม ก็เครื่องผมนี้ไม่ lag นะครับ เพราะว่าไหลลื่นดีนะครับ ปกตินะครับ เห็นไหมครับ ไม่ lag เลยนะครับ เห็นไหมฮะขนาด cast เกมไปด้วยเล่นไปด้วยก็ยังไม่ lag นะครับ ถือว่าไหลลื่นดีนะครับ กดคูณ2แล้วตัวออกโคตรเยอะเลยนะครับ โอ้ ก็แตกนะครับ ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เห็นไหมครับ ผมก็ ทำให้แล้วนะครับ กับการล่าจอมโจรคิดแบบ สายยื้อนะครับ ก็ชนะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเกียร์นะครับ ว่ามีอะไรมั่งนะครับ แต่ละตัวนะครับ ก็ตัวแรกนะครับโมดิรันนะครับ แล้วก็ตัวที่2บราวโพไซดอนนะครับ ตัวที่3เดนนิส ตัวที่4โกแชมเปญนะครับ แล้วก็ตัวที่5ชูนกยักษ์ ตัวที่6นะฮะอันฟองเซ ตัวที่7เซลลี่แมวกวัก ตัวที่8ฮัสเนมิกุ ตัวที่9มาริ และตัวที่10นะครับเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ทุกตัวที่ผมเอามาใช้นะครับ ประมาณ 90% นะครับ เป็นเกียร์ฟรีนะฮะ ที่เกียร์ไม่ฟรีก็มี โคนิโกแชมเปญแล้วก็ชูนกยักษ์นะครับ ซึ่ง เป็นเกียร์ limited หรือเอาเกียร์มาจากอีเวนต์นั่นเองนะครับ ก็เลยไม่ใช่เกียร์ ฟรีนะครับ แต่ก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะครับ กับการล่าจอมโจรคิดแบบสายยื้อนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปของผมจนจบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยมันสำคัญมากครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ